เก็งโจทย์น่าออกคณิตประยุกต์ 1 และ 2 นะครับ ข้อที่ 11 นะครับ วันนี้ถึงคิวบทพื้นฐานบทแรกสุดคือเซตนั่นเองนะครับ ไปดูซิโจทย์ว่าไงครับ โจทย์บอกว่านะครับกำหนดให้เซต A เนี่ยนะครับเป็นเซตของ 1 2 3 แล้วก็ 6 เนาะแล้วก็ A union กับ B นะครับก็คือ 1 2 3 4 6 แล้วก็ 8 โจทย์ให้เงื่อนไขเพิ่มเติมอีกมาอีกครับว่า A intersect กับ B เนี่ยคือเซตของ 1 กับ 3 อยากจะรู้ว่าเซต B เนี่ยคือเซตในข้อใดต้นครับ เรื่องนี้เป็นบทเซตพี่บอกเสมอว่าหัวใจของเรื่องเซตคือสมของคือแผนภาพพิเวนออยเลอร์งั้นถ้าน้องวาดแผนภาพพิเวนออยเลอร์ข้อนี้คือจอกจอกข้อนี้จิบจิบเลยนะครับ น้องวาดแผนภาพพิเวนออยเลอร์นะครับมี 2 เซตคือเซต A กับเซต B แล้ว step แรกเนี่ยน้องจะต้องใส่ตัวเบ้ากลางไปก่อน เบ้ากลางก็คือตรงเนี้ยที่พี่วงสีแดงๆคืออะไร A intersect กับ B ซึ่ง A intersect B ตรงเนี้ยก็คือเขาบอกมาให้แล้วว่าคือเลขอะไรบ้างครับ ก็คือเลข 1 กับเลข 3 น้องใส่ 1 กับ 3 ไป โอเคไหมครับ พอใส่ 1 กับ 3 แล้วทุนครับ <coughs> อีตรงเซต A ย้อนกลับมาสิ A จะต้องมี 1 2 3 แล้วก็ 6 เนื่องจากว่าทั้งหมดเนี้ยต้องมี 1 2 3 แล้วก็ 6 มันมี 1 กับ 3 ไปแล้ว งั้นเสี้ยวซ้ายสุดเหลือ 2 กับ 6 มันจะได้ตรงกับเงื่อนไขสีส้มนะครับที่ A เนี่ยประกอบด้วย4เลขนี้ ต่อมาต้นครับ A union กับ B A union กับ B ก็คือ 1 2 3 4 6 8 แสดงว่า A union กับ B คือทั้ง 2 วงนี้รวมกัน ซึ่งถ้าเรากวาดสายตาดูและเลข 1 มีไปแล้ว ถูกไหมครับ เลข 6 มีไปแล้ว ถูกไหมเลข 2 มีไปแล้ว เลข 3 มีไปแล้ว ก็เลยเหลือเลขอะไรครับที่ต้องใส่ 4 กับ 8 แสดงว่าเรารู้ทันทีว่าเสี้ยวขวาสุดตรงนี้ต้องเป็นเลข 4 กับเลข 8 จบหรือยัง จบแล้วดังนั้นตอบได้เลยครับว่า B ประกอบด้วยอะไรบ้าง หลายคนตอบ B เนี่ยคือ 4 กับ 8 ซึ่งเป็นไง ผิดเลย เพราะเซต B ต้องเป็นทั้งหมดของวง B ในเมื่อเป็นทั้งหมดของวง B เนี่ยก็ต้องตอบอะไรบ้างสิ 1 3 4 และ 8 เป็นอันเสร็จ ตอบช้อยข้อ1นนครับ เซตเนี่ยออกไปได้ยากมากครับ เราต้องเก็บให้ได้ ถ้าน้องอยากได้คะแนนคณิต2ปังนะครับแนวนี้เป็นแนวของคณิต2นะครับ ถ้าเก็บได้ happy แน่นอน3คะแนนเต็มๆแน่นอนครับจำและนำไปใช้ฝึกฝนทำโทษบ่อยๆ น้องจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ